สวัสดีครับผมก๊อบรถบ้านนะครับวันนี้จะพามาดูรถนะครับเป็น Mazda Fighter ปี 2000 เกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ ราคาถูกๆนะครับ 79,000 นะครับก็เราพาไปดูภายนอกนะครับ รถอยู่นนทบุรีนะครับอยู่เส้นบางบัวทองสุพรรณนะครับก่อนถึงแยกทุ่งวง อยู่ซ้ายมือติดกับถนนใหญ่นะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องรถบ้านนะครับ ขอฝากกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเพจนะครับเพจก๊อบรถบ้านนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับ 0873210872 นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ถูกๆนะครับเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับสีนะครับแตกนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสไม่ต้องทำก็ได้นะครับเอาไปขับใช้งานได้นะครับ ภายนอกก็ประมาณนี้นะครับเราไปชมภายในนะครับ อันนี้เป็นเบาะผ้านะครับไม่ขาดนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ตู้เสียงนะครับ มันใช้ได้นะครับแอร์เย็นนะครับวิทยุใช้ได้ปกติ กระจกใช้ได้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ถือว่าเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะครับ ครับเครื่องเดิมๆนะครับ ฝาโปร่งนะครับ เรามาฟังเสียงเครื่องนะครับ ครับ เคาะนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ เราไปดูยางนะครับ ยางก็ 60% นะครับ แม็ก ใหม่นะครับ แม็กขอบ15นะครับ สวยเลยนะครับ เรามาดูกระบะท้ายนะครับกระบะบรรทุกนะครับ นะครับ สวยนะครับเดิมๆนะครับ ราคาถูกๆนะครับ เข้าไร่เข้าสวนนะครับ 79000 นะครับ ติดต่อเลยครับ 0873210872 นะครับ ขอบคุณครับ